ฮอตไม่พักจริง ๆ ครับสำหรับศิลปินหนุ่มสุดหล่อแบมแบมกันพิมุกภูวกุล โดยที่แฟน ๆ ทั่วโลกรู้จักกันในนามแบมแบม ก็อตเซเว่น ล่าสุดนี้เจ้าตัวปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ Wondering ออกมาให้ได้ฟินกันทั่วโลกครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเพลงจากอัลบั้มล่าสุด Hometown นั่นเองนะครับผม เอ็ม วี นี้ก็เต็มไปด้วย feel แบบโรแมนติกครับถ่ายทอดเคมีละมุน ระหว่างแบมแบม แล้วก็นางเอกสาวสุดฮอตน้องณิชาณัฐณิชาครับที่เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีนจูบครับผมโอ้โหจูบแบบสุดหวานที่ทำเอาแม่ ๆ พี่ ๆ อากาเซ่เนี่ยกรี๊ดลั่นโซเชียลมีเดียกันเลยนะครับสำหรับเพลง Wondering นั้นมาพร้อมกับจังหวะที่ฟังสบายทำนองอบอุ่น feel ละมุนเหมือนสื่อถึงความคิดถึงใครบางคนครับผม ฟังแล้วก็รู้สึกเหมือนถูกโอบกอดไปด้วยความรู้สึกดีๆนะครับ ยิ่งเมื่อ เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศที่ถ่ายทำที่บ้านเกิดของน้องแบมแบมก็คือที่ประเทศไทยก็จะมีชายทะเลสุดโรแมนติก ย่าน street ในในเมืองไทยนะครับก็ยิ่งขับให้คอนเซปต์ Hometown เนี่ยมันดูชัดเจนมันดูอบอุ่นเพิ่มมากขึ้นสำหรับแฟนๆ สามารถรับชม เอ็ม วี Wondering ได้แล้วนะครับที่ทุกช่องทางหลักของแบมแบมเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรอติดตามกันต่อด้วยนะครับจะมีผลงานที่จะเป็นโปรเจกต์พิเศษที่เจ้าตัวเนี่ยจะทำร่วมกันกับศิลปินไทยชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นคุณเจฟซาเตอร์แล้วก็คุณอิงค์วรันธรด้วยนะครับ ก็อีกไม่นานเกินรอครับ